รถกำลังมาพี่น้อง แต่สิไปตลาดจักหน่อย นั่นเพิ่นมีถนนคนเดินอยู่ฝั่งพุ้นน่ะพี่น้อง รถไฟเรือมอไซค์ ของผู้ขาจักรยานนี่พี่น้อง แต่ให้มอไซค์ไปก่อนแป๊บหนึ่ง ใกล้สิทุ่มหนึ่งแล้วพี่น้อง ฝนตกดีดี ฝนตกดีขนาดพี่น้องเลย ไป ไปละ เดี๋ยวข้ามๆ ไปนี่ก่อนพี่น้อง ขี่จักรยานมือเดียวบ่ได้ <laughs> ต้องขึ้นฟุตบาท โอเค โอเค ฟุตบาท ไปพี่น้อง ไปที่นี่ โอ้ ถนนคนเดินอยู่พุ้นน่ะพี่น้อง ผมก็บ่ค่อยได้ไปพอปานใดดอก ไปก็สิเสียเงินอย่างเดียวนะพี่น้องนะ แต่แนวอยู่แนวกินหลายคัก ผมก็บ่ได้ไปถ่ายคลิปมาโดนเติบแล้ว ถนนคนเดินก็ได้ ไฟเขียวพอดี ไป พามันไปนี่ล่ะพี่น้อง รถยามมาแลงก็หลาย โอ้ มื้อนี้วันศุกร์เนาะ บัดนี้พี่น้องเนาะ วันศุกร์ สิไปซื้อข้าว เพราะว่าแนวกินน่ะมีอยู่ บัดทีนี้ซื้อข้าวเหนียวมากินตอนเที่ยงน่ะ มันเหลืออยู่น้อยเดียว ย้านมันบ่พอ ก็เลยสิไปซื้อข้าวจัก 10 บาท ตลาดโต้รุ่งพี่น้อง ตลาดโต้รุ่ง รถติดไฟแดง นี่ก็ถนนนี่ก็เฮ็ดดีดี บ่แล้วบ่ทั่วจักเทื่อครับ มันดีๆ อยู่เด้พี่น้อง จักพากันไปเฮ็ดอิหยังมัน โอ้ สิได้มีวาสนามากินบ่น้อ ถืกเลข ถืกเลข สิได้มากินอยู่ดอกพี่น้องนี่ เดี๋ยวถืกเลขกัน บ่ถืกเลขก็บ่ได้กินแท้ๆ นั่นล่ะ ชาบูเบอร์เลอร์ ว่าซั่นว่า ชาบูซูชิ ก็เนื้อย่างเนื้อกระทะนั่นน่ะเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งชื่อไป <laughs> ชาบอกชาบูว่าซั่นนะ รถใหญ่ครับพี่น้อง แป๊บหนึ่งครับพี่น้อง จอดก่อน จอด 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 เอ๊ะ เต็มตลาดแลงพี่น้อง ตลาดแลง ฝนบ่ตกเพิ่นก็ขายได้อยู่ แต่ฝนตกนี่บ่เข้าท่าปานใด อยู่นี่ครับ ตลาดแลง พ่อค้าแม่ค้าก็หลายครับ รถก็จอดมาซื้อกินดีอยู่ครับแถวนี้ เพราะมันเป็นทางผ่านครับ แต่มันเสียทางเดียว กำลังเฮ็ดทางอยู่นี่ครับพี่น้องนี่ ฝั่งพุ้นก็มีคือกันครับ โอ้ ชาบู อยู่พุ้นก็มีอีกคือกันพี่น้อง ถ้าแม่นหลายคักนะ ชาบูนี่ เนื้อย่างเนื้อกระทะนี่ หลายคัก ร้านแนวกินก็หลายครับ อยู่ในซอกในซอยก็มีเลยพี่น้องเอ้ย นี่มีเกี๊ยวติตรงนี้ นั่นก็ร้านซักเสื้อผ้า ซักได้เบิดมื้อเบิดคืนนั่นก็ได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นเปิดร้านได้ดี ถูกจุดนะ จับตลาดได้พี่น้อง ซักตลอดคืนนี่พี่น้อง อำเภอเล็กๆ เงียบ ค่ำมาก็สิเงียบจักหน่อยครับพี่น้อง แต่อยู่ในซอกในซอย ก็คืออยู่หน้าถนนใหญ่ เมื่อกี้ตลาดนี่ ขายจนฮอดเช้า นี่ก็ร้านนี้ยังวะนี่ ร้านเสริมสวย นี่ก็ร้านหมอ ซอยนานาชาติครับตรงนี้ ค่ำมาก็เงียบตามสภาพแบบนี้แหละพี่น้อง <laughs> บ่คือยามเว็น ยามเว็นเนี่ย โอ้ย รถแตกบึนๆ อยู่ รถแตกสวดๆ อยู่ยามเว็น ยามคืนก็แบบนี้แหละพี่น้อง จันหงายว่าซั่นนะ หมูกระทะ อันนั้นก็อิหยังนะ ร้านชา ร้านกาแฟ ครับ นี่ก็ร้านอาหาร ร้านอาหารคือกัน เปิดร้านอาหารนี่บ่ขาดทุนหรอกครับ ถ้าตั้งใจเฮ็ดนะ เพราะว่าคนมันต้องกินนะพี่น้อง ผ่านวัดมาพี่น้องนี่ <laughs> ผ่านวัด เดี๋ยวสิไปร้านค้าอีกพี่น้อง มื้อนี้วันศุกร์เนาะพี่น้อง โอ้ บ่ทันได้ซื้อลอตเตอรี่พี่น้องเอ้ย รถขายปลาหมึกมาแล้ว ถืกเลขกันเด้อ จั่งค่อยสิซื้อกินดอก หมึกย่าง หมึกย่างครับพี่น้อง มื้ออื่นเงินเดือนออก ได้แท้ๆ แน่นอน ชัวร์ ได้แท้อีหลีครับ มื้ออื่น ผู้ลางคนก็ออกตั้งแต่วันที่ 27 26 พุ้นเด้พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นออกก่อนราชการ ราชการนี่ออกเป๊ะๆ ออกมื้อนี้ละ แต่พวกพนักงานโรงงานนี่มักจะออกก่อนครับพี่น้อง 25 26 นี่ออกแล้ว เดี๋ยวไปซื้อของก่อนพี่น้องแป๊บหนึ่ง